ตอนวิ่งเล่นบางแสน2สมุทรปราการที่รัก
ปราการที่รักโย่สมุทรปราการที่รักโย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 สมุทรปราการที่รักโยโยโยให้คุณวิ่งยังไงให้คุณวิ่งยังไงวิ่งกับใครวิ่งกับคนรู้ใจหรือที่บ้านวิ่งกับหมาที่บ้านวิ่งยังไงเราก็ไม่รู้วิ่งยังไงก็ได้ขอแค่มีรองเท้าหรือตีนเปล่าตีนเปล่าก็เจ็บเท้านิดหน่อยให้คุณวิ่งยังไงให้คุณวิ่งยังไงวิ่งกับเพื่อนรู้ใจวิ่งกับเพื่อนรู้ใจหรือวิ่งคนเดียวที่บ้านเหงาตายเหงาเลยการวิ่งก็เหมือนคนมีใจการวิ่งก็เหมือนคนมีใจ
มันก็เหมือนคนที่รักนี่หว่า
การวิ่งของผมก็ทักทายไปเรื่อยแม้แต่หมาผมก็ทัก
เพราะทำไมทักเพราะทำไมทักเอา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 
จะ
สูงขึ้นสูงขึ้น
จะออกมาทำไมวะถ้ามันเครียดอ่ะออกกำลังกายนั้นมีมากมายหลายแบบบางคนก็เครียดหายกระหือรือ บางคนก็เครียดหายกระหือรือ มองแล้วอุ้ยน่าเครียดจังเลย บางคนก็เพื่อชนะตัวเอง บางคนก็เพื่อชนะตัวเอง มองตัวเลขอย่างเดียวเลย ส่วนฉันชนะตัวเองจะทำยังไงก็ให้มีความสุข ไม่จำเป็นต้องเครียด ออกกำลังกายแล้วเครียดฉันคงไม่อยากทำ